สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมวันนี้จะมาตอบคำถาม พอดีมีถามมาสักสักพักแล้วละมีหลายท่านถามเข้ามานะครับ ในเรื่องของการใช้งาน AutoCAD ไปแล้วมันเกิดการกระตุก หรือเกิดการ lag นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอบกันเลยแล้วกัน การกระตุกเนี่ยผมเคยอธิบายไปบ้างนะครับ ในเรื่องของการบางครั้งนะครับ บางครั้งเราหลงเปิดปุ่มนี้นะครับ snap mode เนี่ย เราคลิกไปที่ snap mode นะครับ แบบนี้เราใช้งานคำสั่งเนี่ยเนี่ยครับ แล้วเราเลื่อนเมาส์ดูน้องๆลองเลื่อนเมาส์ดู มันเหมือนกับโดนล็อกนะครับ มันโดนล็อกไปที่จุด snap นะครับ อันเนี้ยนะครับ ดังนั้นง่ายๆสำหรับถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ ให้ปิด snap ไป แล้วเมาส์มันจะเลื่อนได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเปิด snap ไว้มันจะไม่กระตุกนะ แต่ว่าถ้าไปใช้คำสั่งเนี่ยครับ มันจะเกิดการกระตุก พูดง่ายๆคือมันล็อกไปตามจุดต่างๆ นั่นเองนะครับ มันล็อกไปตามจุด snap นะครับผม ทีนี้กรณีที่สองเนี่ยนะครับ คือเกิดจากไฟล์มันใหญ่ ไฟล์มันใหญ่หรืองานที่เขียนมันมีความซับซ้อนของตัวงานมันมากเกินไป สมมติว่าเราเลื่อนเมาส์ไปเนี่ยเห็นไหมครับ เลื่อนเมาส์ไป อันนี้คือค่า default คือค่าเอ่อเอ่อเป็นค่าเริ่มต้นค่าพื้นฐาน เวลาเราเลื่อนเมาส์ไปเนี่ย โปรแกรมมันจะทำการเลือก select นะฮะ select ตัวเส้นเนี่ย ทีนี้บางกรณีเนี่ยมันมันมีความจุมาก มันก็จะ select แบบนี้ ทีนี้มันก็อาจจะทำให้คอมอืดเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของตัวนี้นะครับ มันเป็นการสั่งปิดโหมดแสดงผลนะครับ สั่งปิดโหมดแสดงผลอ่ะเราลอง test ดูง่ายๆนะครับ ลองพิมพ์อ่า option นะครับ เข้าไปที่ option นะครับนะแล้วไปที่ selection เนี่ยนะฟังก์ชัน selection จะอยู่ตรงนี้ ทีนี้มาดูนะครับ โดยปกติเงื่อนไขเนี่ย มันจะมี when no ปุ่มนี้นะครับ เป็นการคล้ายๆกับสั่งให้มันมันเลือกที่จะแสดงผลหรือไม่แสดงผลของการเลื่อนเมาส์ไป ถ้าสมมติผมปิดไปนะสมมติผมปิดไปนะครับ ตัวนี้ไป apply กดโอเคไป เมาส์เลื่อนไปเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ไปเลือกชิ้นงานจนกว่าจะคลิกชิ้นงานแบบนี้ อันนี้ถือว่าเป็นการเลือกนะครับนะฮะ คือเลื่อนเมาส์ไปมันจะไม่เลือกชิ้นงาน ดังนั้นการปิดปุ่ม when no command เนี่ยนะครับ ก็คือสั่งให้ไม่ให้มันไม่ให้มันแสดงผลอะคือการเลือกชิ้นงานตัวนั้นขึ้นมาก่อนที่จะมีการคลิกนะฮะ อันนี้ก็จะจะช่วยได้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีอะไรก็ช่างที่เป็นการตั้งค่าที่ไม่ใช่ค่า default เนี่ย มันจะมีการโชว์อยู่ตรงนี้นี่ครับ เรากดเข้ามาดูนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะมีการโชว์ค่าอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเรากด reset all ปุ๊บแล้วกดโอเค ปุ่มเมื่อกี้จะไม่โชว์ แต่ตัวนี้จะกลับมาทำงานใหม่นะครับ การเลือกชิ้นงานลักษณะนี้จะกลับมาทำงานใหม่ ดังนั้นทำความเข้าใจเลยนะครับ ถ้าต้องการจะใช้งานปิดฟังก์ชันตัวเมื่อกี้ก็ต้องให้มันโชว์ตัวนี้ขึ้นมา ถามว่ามีผลไหมผมมองว่าไม่ไม่ได้มีผลนะแต่มันอาจจะเกะกะสายตาในเรื่องของการใช้ status bar ด้านล่าง แค่นั้นเองนะครับ เอาลอง test อีกทีนึงครับ โอ พี enter ไป ปิดปุ่มนี้นะครับ Apply กดโอเคไปนะครับ จากนั้นเราก็จะเลื่อนเมาส์มานะครับ มันก็จะไม่แสดงผลขึ้นมาจนกว่าจะคลิกไปที่ชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็ลองดูเนาะ ใครที่ติดปัญหาอะไรต่างๆ ก็ถามนะครับ เข้ามานะครับ ถ้าคือคำถามมันต้องแยกนิดนึงเนาะ คืออย่างบางท่านเนี่ย อันนี้คือคำถามจริง ๆ นะครับคำถามจริงๆที่ถามกันเข้ามาเนี่ยนะครับ ว่าใช้งานยังไง แก้ปัญหายังไง อันนี้คือคำถาม แต่บางท่าน ผมยังงง คือบางครั้งเราผมจับจุดไม่ได้ว่ามันเป็นคำถามหรือเป็นคำคอมเมนต์หรือเป็นอะไรต่างๆ ก็เลยไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนะครับ ถ้าคืออาจจะลองเรียบเรียงคำถามมาปัญหาคืออะไรนะครับ ปัญหามันคืออะไร แล้วเกิดจากอะไรนะครับ คือ อย่างที่บอกเนาะว่าพยายามจะช่วยนะ พยายามจะช่วยทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่องทางของ YouTube ทาง Facebook นะครับ แล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆ ที่ผมทำออกไป แต่ว่าถ้าผมไม่คือผมคือถ้าผมไม่เข้าใจคำถามผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆเนาะอันนั้นก็ต้องขอผ่านก่อนนะครับผมแต่กรณีเนี้ยคือคือน่าจะมีปัญหาอยู่ก็เลยนำเสนอให้เห็นเป็นเป็นบางตัวอาจจะเกิดจากตัวแรกหรืออาจจะเกิดจากกรณีที่สองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเราก็ลองดูดูตามนี้ไปก่อนนะครับผมสุดท้ายนะครับประชาสัมพันธ์กันใครที่สนใจคอร์สเรียน All in One นะครับ เป็นคอร์สเรียนตามวิดีโอ basic พื้นฐานเลย ใครที่ลงซอฟต์แวร์ตั้งแต่ สองพันสิบหก จนถึง สองพันยี่สิบสาม ไม่ควรพลาดนะครับผม สอนตั้งแต่พื้นฐานจริง ๆ เน้นคีย์ลัดด้วยแล้วก็ใส่คำสั่งอื่นๆ ที่ยังไม่ค่อยได้สอนในเวอร์ชันอื่นๆ ในคอร์สเรียนอื่นๆเนี่ยใส่เข้ามาในนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ใน Lazada นะครับ หรือใครสนใจก็ทักไลน์มาถามผมเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งไปให้ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง ติดปัญหาการใช้งานซอฟต์แวร์นะครับ ถามเข้ามาได้ถ้าไม่ติดสอนจะรีบตอบนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยว ใครติดอะไรก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ จะพยายามรวบรวมมามาตอบให้ถ้าตอบได้ก็จะมาตอบให้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปวิดีโออื่นๆนะครับ เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินหน้านะครับ ไปยังหลัก หนึ่งแสน sub นะครับ ขอความกรุณานะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ด้วยในการตอนนี้เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับผมประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปสวัสดีครับ